สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านวันนี้ทางช่องของเราได้มาอัปเดตข่าวสารกันอีกตามเคยนะคะก่อนจะไปรับฟังข่าวสารกันนะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันค่ะและเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะเรามาฟังรายละเอียดข่าวสารกันเลยนะคะ
เกษตรกร
ค่ะ
ที่ท่านมารับเนี่ยเป็นเจ้าของโฉนดตัวจริงเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนเอาโฉนดไปค้ำประกัน
อ๋อ ค่ะ
กับสถาบันการเงินแล้วก็ชำระหนี้ไม่ไหว
ค่ะ
สถาบันการเงินจะยึด จึงเป็นที่มาที่กองทุนฟื้นฟูก็เข้าไปช่วยเหลือโดยการไปซื้อหนี้อันนี้จากสถาบันการเงินแล้วให้เกษตรกรมาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูแทนที่เราจัดตั้งมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลชวน2นะครับเมื่อซื้อหนี้มาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สถาบันการเงินก็จะไม่ยึดที่ดินแล้ว เพราะว่า
อ๋อ
กองทุนฟื้นฟูไปชำระหนี้แทนเกษตรกรแล้ว
ค่ะ
เกษตรกรก็มาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูแทน
ค่ะ
แล้วก็ดอกเบี้ยไม่คิดหรือว่าดอกเบี้ย1% ต่ำมาก
ค่ะ
เกษตรกรก็ทำงานชำระหนี้จนหมด โฉนดนั้นเมื่อมาอยู่ที่กองทุนฟื้นฟูเขาใช้หนี้หมดแล้วกองทุนฟื้นฟูก็คืนโฉนดให้
อ๋อ
อันนี้ก็ถือเป็นแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีที่ดินทำกินต่อไปไม่ถูกยึดที่ดินนะครับแล้วก็การชำระหนี้ก็ผ่อนปลนใช้ระยะเวลาได้ยืด
ค่ะ
ยาวกว่าเป็นหนี้สถาบันการเงิน
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกมาที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็น
ท่านรอง
ก
จังหวัด็แรกกันนะคะ
มีทั่วประเทศครับความจริงผมไปคืนโฉนดให้กับเกษตรกรหลายจังหวัดแล้วครับที่นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นและเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปอำนาจเจริญกับศรีสะเกษอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
ท่านรองคะใช้เวลานานไหมกว่าที่เกษตรกรแต่ละรายจะใช้หนี้หมดว่าที่ผ่านมาเหมือนว่าเกษตรกรกับเรื่องกองทุนฟื้นฟูเนี่ยมันจะเป็นปัญหายาวนานมาตั้งแต่สมัยเสนันเป็นมท ค่ะ
ขึ้นอยู่กับแต่ละกรณีครับการซื้อหนี้เนี่ยก็ทยอยซื้อหนี้มาเป็นลำดับนะครับเพียงแต่ว่าในอดีตก็ยังทำได้ไม่เร็วนะยังใช้เวลาแต่ช่วงหลังตั้งแต่ผมมาเนี่ยก็ซื้อหนี้ได้เร็วแล้วก็สามารถที่จะ เอาหนี้ของสถาบันการเงินมาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูเกษตรกรก็แทนที่จะผ่อนสถาบันการเงินที่ดอกแพงกว่าแล้วก็ถ้าไม่ชำระหนี้ก็ถูกยึดที่ดินก็มาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูดอกถูกหรือว่าตอนนี้ไม่คิดแล้วแล้วก็ผ่อนชำระได้ยาวกว่าแล้วก็
ค่ะ
ไม่ถูกยึดที่ดินทำกินแน่นอนแต่ว่าชำระเสร็จเมื่อไหร่ก็คืนที่ดินทำกินให้ก็คือคืนโฉนดให้แต่ละรายก็ขึ้นอยู่กับกรณีครับ5 ปี 10 ปีก็มียาวนานกว่านั้นก็มี
ตอนนี้เงินที่คืนกองทุนนี่คืนได้เท่าไหร่นะครับที่ไถ่ถอนโฉนดตัวเองมาได้
ผมไม่มีตัวเลขตอนนี้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากองทุนฟื้นฟูไม่ได้ทำด้านเดียวเฉพาะซื้อหนี้
ค่ะ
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 แต่ สามารถที่จะ ช่วยเหลือชีวิตเกษตรกรโดยอนุมัติงบประมาณในการช่วย มีโครงการต่างๆที่ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาการผลิตแปรรูปการตลาดให้กับเกษตรกรด้วยระหว่างที่ต้องใช้หนี้ก็จะได้มีรายได้เร็วขึ้นแล้วก็เลี้ยงชีพได้ส่วนหนึ่งแล้วก็มาชำระหนี้ส่วนหนึ่งอันนั้นอนุมัติไปแล้ว
ค่ะ
1,300 กว่าล้าน
ค่ะ
ท่านรองคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องประกันรายได้สินค้าเกษตรตอนนี้เข้าปีที่2แล้วแต่ตอนนี้สถานการณ์ภายในประเทศทั้งเรื่องเงินเรื่องวิกฤตเรื่องโควิดเนี่ยประชาชนหลายคนก็มองว่าโครงการนี้มันจะอยู่จนครบรัฐบาลหรือเปล่าหรือว่ายังไงให้ความมั่นใจนิดนึงค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประชาธิปัตย์ก็ผลักดันมาตลอดตั้งแต่ก่อนเข้าร่วมรัฐบาลแล้วก็เมื่อมาร่วมรัฐบาลแล้วรัฐบาลยอมรับเป็นนโยบายรัฐบาลแล้วคือประกันรายได้เกษตรกรเนี่ย เสร็จไปเข้าปีที่2แล้วแล้วก็บางตัวเนี่ยเสร็จแล้วบางตัวก็อยู่ระหว่างการ ชำระเงินส่วนต่างแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดตราบเท่าที่ประชาธิปัตย์ยังเป็นรัฐบาลผมเรียนว่าเราก็ต้องผลักดันต่อไปให้ โครงการประกันรายได้เกษตรกรทั้งข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดเนี่ยยังต้องเป็น นโยบายที่ต้องดำเนินการนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเงื่อนไขก่อนเข้าร่วมรัฐบาลแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะยกเลิกเพราะนั้นปีถัดไปนี่ก็จะเข้าปีที่
ค่ะ
3ผมก็ได้สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรได้ดำเนินการทำต้นเรื่องแล้วนะครับว่าจะต้องเดินหน้าต่อไปในปีที่3อย่างไรเพราะว่าก็จะต้องทำเรื่องผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในลำดับถัดไป
แต่ว่า
โดยเร็วนะครับ
ยืนยันว่าโครงการนี้จะยังอยู่ใช่ไหมคะ
สำหรับผมเนี่ยผมยืนยันในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตราบใดที่เรายังอยู่ในรัฐบาลโครงการประกันรายได้เกษตรกรจะต้องเดินหน้าต่อไปและขณะนี้ก็เป็นนโยบายรัฐบาลไปแล้วเพราะนั้นผมเชื่อว่าตราบเท่าที่มีรัฐบาลชุดนี้โครงการนี้ก็จะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ
ค่ะ
ท่านรองคะในเรื่องของโควิดนิดนึงค่ะตอนนี้ล่าสุดที่ประชุมสบคเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็คือประกาศไม่รับเงินเดือน3เดือนงดรับเงินเดือนทีนี้ในส่วนของรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ต้อง3เดือนด้วยไหมคะ
เกษตร
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับความจริงก็ได้คิดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยกันมันไม่ควรที่จะโด่งมาทำเฉพาะรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์มันก็จะดูไม่ดีว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะไปล้ำหน้าใครต่อใครแต่ว่าเมื่อท่านนายกเป็นผู้ริเริ่มก็ถือว่าดีแล้วครับแล้วก็รัฐมนตรีประชาธิปัตย์ก็ยินดีที่จะปฏิบัติให้เป็นไปตามเงื่อนไขเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤต
แม้ว่าจะช่วยอะไรไม่ได้มากแต่อย่างน้อยที่สุดก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
น้ำใจส่วนหนึ่งหรือว่า เป็นการปฏิบัติภารกิจส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะครับเท่าที่จะช่วยทำได้นอกจากการปฏิบัติตามหน้าที่ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงครับ
ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตโควิดในขณะนี้สิ่งที่รัฐบาลจะต้องให้กำลังใจกันหรือว่าในส่วนของชาวบ้านนี้จะต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
ความจริงสบคก็จะเป็นกลไกหลักและก็ทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ตลอดมาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ผมก็คิดว่า ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ไม่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลแต่เพียงฝ่ายเดียวแต่จะต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจของบุคลากร ทุกฝ่ายด้วยโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์และผู้เกี่ยวข้องเนี่ยต้องถือว่า เป็นบุคลากรด่านหน้าแล้วก็ทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมา ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีตลอดมาในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยพี่น้องประชาชน องค์กรต่างๆทุกหน่วยงานก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ สิ่งที่รัฐบาลตัดสินใจไปสำเร็จหรือไม่สำเร็จความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายจึงเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ในโอกาสนี้ก็ถือโอกาสให้กำลังใจพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ทราบว่าพี่น้องทุกข์ยากอย่างไรแล้วก็กังวลอย่างไรกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่แต่ว่า ดูจากท่านนายกแล้วท่านก็ยังมีความตั้งใจในการที่จะเร่งรัดทำงานทุกอย่างโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในฐานะที่อยู่ร่วมกับรัฐบาลก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดผมเองเนี่ย ดูแลกระทรวงพาณิชย์ดูแลกระทรวงเกษตรนะครับก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของผมแม้จะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับโควิดแต่ว่าในส่วนกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรเราก็มีวิสัยทัศน์เกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดในการดำเนินการจนขณะนี้เนี่ยภารกิจก็ลุล่วงไปได้ดีตามสมควรการส่งออกตัวเลขก็ดีนะครับเดือนพฤษภาเนี่ยก็บวกถึง 40.59 เพราะฉะนั้นตัวเลข 41.59% ก็ถือว่าตัวเลขสูงสุดในรอบ 11 ปีแล้วก็เดือนหน้าเดือนมิถุนายนนี่โอกาสแนวโน้มที่จะเป็นบวกต่อเนื่องก็มีความเป็นไปได้สูงอยู่นะครับรวมทั้งนโยบายประกันรายได้ที่เกษตรกับพาณิชย์ ดำเนินการอยู่ก็ช่วยเกษตรกรได้มาก ยามที่พืชผลเกษตรราคาดีก็ดีแล้วเกษตรกรขายได้ราคาดีแต่เมื่อราคาตกมันก็อย่างน้อยก็มีส่วนต่างของนโยบายประกันรายได้ไปจุนเจือเพราะนั้นจะเห็นว่า อย่างน้อยในช่วงวิกฤตโควิด เกษตรกรก็ยังพอมีรายได้จากประกันรายได้เข้าไปช่วยจุนเจือเยียวยาทำให้เกษตรกรก็พอยังชีพอยู่ได้แม้จะไม่ดีนักและเป็นกลุ่ม เดียวหรือกลุ่มหนึ่งที่ถือว่า ยัง พอที่จะมีรายได้จุนเจือครอบครัวได้อยู่แต่ภาระสำคัญที่จะเพิ่มเติมก็คือ คนจนเมือง
ค่ะ
ที่จะอพยพจากกรุงเทพเข้าไปพึ่งพาครอบครัวที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเกษตรกรอันนี้ก็อาจจะเป็นภาระของเกษตรกรที่เป็นบรรพบุรุษหรือว่าเป็นบุปการีมากขึ้นอันนี้ก็ต้อง ดูหาแนวทางในการที่จะช่วยเหลือแก้ไขต่อไปนะครับ
ในส่วนของการล็อกดาวน์ 14 วันนี้ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์จะเข้าไปมีส่วนหรือว่าในส่วนของในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองพรรคประชาธิปัตย์จะมีส่วนเข้าไปดูแลช่วยเหลือประชาชนได้ยังไงบ้างคะ
ส่วนที่หนึ่งในส่วนพรรคประชาธิปัตย์เรามีมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทนะครับที่สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการอนุมัติเงินไปจำนวนมากแล้วครับหลายล้านบาทแล้วแล้วก็มอบหมายให้ผู้แทนราษฎรในพื้นที่มอบหมายให้สมาชิกสภากรุงเทพมหานครแล้วก็รวมทั้งสาขาพรรคสมาชิกพรรค ทำหลายโครงการตั้งแต่หน้ากากอนามัยนะครับตอนนี้มีโครงการทำไป 4-5 ล้านชิ้นแล้วครับที่ดำเนินการอยู่อันที่สองก็คือสำหรับครอบครัวที่ต้องกักตัวและถูกล็อกดาวน์อยู่ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลสมาชิกพรรคก็มีข้าวกล่องหลายหมื่นกล่องที่ออกไปตระเวน ช่วยเหลือส่งตรงถึงบ้าน อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมารวมทั้งการช่วยรับประสานหาเตียงให้กับผู้ป่วยโควิดแล้วก็ดำเนินการไปได้ไม่น้อยทีเดียวในช่วงที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและยังมีหลายส่วนที่ มูลนิธิเนี่ยเข้าไปดำเนินการเช่นการช่วยแจกถุงยางชีพในชุมชนที่ขาดแคลนและมีความจำเป็นจริงๆเราก็ช่วยและยังจะต้องช่วยต่อไปในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ อันนี้ผมก็สั่งการไปแล้วนะครับ ท่านปลัดแล้วก็อธิบดีหลายกรมที่เกี่ยวข้องว่าถ้าเกิดมีมาตรการ เข้มข้น ของสบคออกมา กระทรวงพาณิชย์ก็จะต้องเข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของ สินค้าบริการต่างๆซึ่งที่ผ่านมา 2-3 วัน เมื่อพอทราบว่าจะมี มาตรการพิเศษออกมาจากสบคก็ได้มีการประสานงานกับห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ซัพพลายเออร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องให้เตรียมการในเรื่องของ สินค้าต่างๆที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วนะครับแล้วก็ขณะนี้ทุกฝ่ายก็ทราบแล้วเพราะนั้นก็คิดว่าอันนี้ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระไม่ให้ สินค้าต่างๆเหล่านี้ขาดตลาดแล้วก็ขอความกรุณาว่าพี่น้องไม่ต้องกังวลเพราะว่า ไม่ต้องไปเร่งซื้อมาเก็บไว้เดี๋ยวของมันจะเสียถ้าเป็นอาหารสดแล้วก็ทางซัพพลายเออร์ต่างๆก็ยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะเติมเต็ม ชั้นวาง โดยเร็วต่อไปรวมทั้งในเรื่องของราคาก็เหมือนกันเราก็มีโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนหลายโครงการ ทั้งพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนออนไลน์สำหรับการซื้อผ่านแพลตฟอร์มต่างๆขณะนี้ก็มีโครงการลดราคาอยู่นะครับที่ลดราคาอยู่เดี๋ยวนี้นั่นเป็นโครงการของกระทรวงพาณิชย์นะครับรวมทั้งในเรื่องของการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนที่จัดรถโมบายตระเวนออกไปในพื้นที่ชุมชนเมืองต่างๆในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยเป็นต้นนะครับ
ท่านคะการประกันราคานี่ เกษตรกรที่ยังไม่ได้เข้าร่วมสามารถเข้าได้ตามปกติไหมคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าร่วม
รายได้ ก็ไปขึ้นทะเบียน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเกษตรกรทั้ง5กลุ่มก็คือทั้งข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นทะเบียนเกือบจะเรียกว่าหมดแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าทำมา2ปีแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าการจ่ายเงินส่วนต่างท่านใดหายหกตกหล่นหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ร้องเรียนที่เกษตรจังหวัด
ค่ะ
หรือพาณิชย์จังหวัดได้หรือเกษตรตำบลก็ได้นะครับที่กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้
ท่านคะสรุปเรื่องการประกันรายได้ที่อุบลราชธานีหน่อยค่ะ
อันนี้ต้องขอตัวเลขพาณิชย์จังหวัดแต่ว่าเท่าที่ติดตามมาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับที่นี่ส่วนใหญ่ก็ปลูกข้าวแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ข้าวหอมมะลิแล้วก็มันสำปะหลังแล้วก็ยางก้อนถ้วย แต่ว่ายางก้อนถ้วยตอนนี้ก็ถือว่าราคายังดีอยู่เพราะว่าเราประกันรายได้ยางก้อนถ้วยที่กิโลละ23 บาท แต่ปรากฏว่าขณะนี้ ยางก้อนถ้วยตกกิโลหนึ่ง23-24 บาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนต่างก็เลยอาจจะไม่มีในบางช่วงที่ราคาสูงกว่าเงินส่วนต่างซึ่งขณะนี้ก็ตกโล 23-24 มันเกินรายได้ประกันแต่บางช่วงถ้ามันตกลงมาเหลือ 22 21 20 อันนั้นก็จะมีเงินส่วนต่างนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ
ครับผม